ยังไม่พอ พอหรือยัง แป๊บหนึ่ง ดื่มน้ำก่อน พิธีกรหาย
ฮัลโหลได้ยินแล้วค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับพี่ฮั่นเดอะสตาร์แปดด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแทนพี่ฮั่น น้องปลื้มปิ่มมากน้องจะร้องไห้ ดีใจแทนพี่ฮั่นนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับ
ครับผม
พี่ฮั่นเดอะสตาร์8ของเรานะคะที่มาให้ความสุขกับพวกเราเนาะชาวชลบุรีชาวตลาด thebazaar ของเราในวันนี้นะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆสักครั้งหนึ่งให้พี่ฮั่นค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดนะคะกรี๊ดไล่ดิฉันนะคะแล้วก็กรี๊ดให้กำลังใจพี่ฮั่นใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพี่ฮั่นกันอีกสักครั้งหนึ่งให้พี่ฮั่นฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าพี่ฮั่นค่ะ
ครับผมตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เลยดีกว่าวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันอาทิตย์เปิดทีวีช่อง 9นะแล้วดูผมเล่นเป็นจุนซาอยู่ในนัดกับนัดครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็มีซิงเกิลใหม่นะฮะกับน้องปันปันชื่อเพลงว่าสักกะนิดครับผมใครยังไม่ฟังก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะนะคะต้องติดตามนะใครเป็นแฟนพี่ขับพี่ฮั่นตัวจริงนะคะต้องติดตามพี่ฮั่นเดอะสตาร์ของเรานะคะอ่ะต่อไปคือช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะสำหรับของรางวัลพิเศษของเราพี่ฮั่นค่ะนะคะรบกวนพี่ฮั่นจับรางวัลนะเป็นกระเป๋าจาก thebazaar นะคะแล้วก็เสื้อจาก
ครับผม
thebazaar พร้อมกับลายเซ็นของพี่ฮั่นของเรานะคะเอามาเลย
ครับ 10 อันเลยป่ะครับ
10 อันเลยก็ได้ค่ะ มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ เอาถามจริงๆตื่นเต้นกันไหมคะ นะคะตื่นเต้นแต่ไม่มีใครตื่นมาเต้นเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ฮั่นเป็นคนประกาศดีไหมเอ่ย นะคะให้พี่ฮั่นเป็นคนประกาศแล้วกันคนแรกค่ะพี่ฮั่นค่ะ
คุณเกศริน
อยู่
โมราครับผม
เกษรินโมรา
อยู่ไหมฮะ อยู่ไหมครับ
ถ้าอยู่กรี๊ดดังๆค่ะฉายแสงบอกนิดนึง
อยู่ไหมครับ ไม่อยู่นะ
ไม่อยู่คนต่อไปเลยนะคะเราจะขอเร็วนิดนึงแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
เอาอยู่มาเลยรีบมาเลยลูก
อยู่เหรอครับ
มาเลยค่ะมาเลยเกษรินโมลาวิ่งมาวิ่งมา กระโดดไหวไหมคะกระโดดขึ้นมาเลยค่ะ
งานประกาศคนต่อไปเลยนะ
ต่อไปเลยค่ะพี่ฮัน
ละ อะไร ละพัสรดาเหรอครับไม่ชื่อเล่นชื่อโบครับผม
อยู่ไหมอยู่ไหม มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ครับแม่
มาเลยมาเลยไหนมีสองคน
ตรงนี้ครับตรงนี้หนึ่งคน
อ่ะให้พี่ฮันแจกกันเลยแล้วกันนะคะใครมาแจกเลยค่ะ
ครับซื้อหน่อยครับ
รับไปเลยค่ะอ่ะใครถ่ายรูปถ่ายนะคะถ่ายแสดงได้นะคะ
ถ่ายรูปครับ
ไม่มีการตบน้องล่างเวทีนะคะไม่มีการตบนะคะ
อันนี้ประกาศไปแล้วครับ
ต่อไปเลยค่ะอันนี้ประกาศแล้วคนต่อไปเลยค่ะพี่ฮันค่ะ
คนงั้นเดี๋ยวพี่ถือก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้นะฮะ คุณอัญชลี ชุ่มพาดีคุณชื่อเล่นชื่อปุ้ยครับผม
มาเลยค่ะ ขอเชิญพี่ฮันมอบคนแรกก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณอัญชลีอยู่ไหมคะรีบมาเลยค่ะต่อไปเลยค่ะพี่ฮัน
คนต่อไปเป็นผู้ชายนะชื่อนายนครบุญส่งครับผมชื่อเล่นชื่อตั้นครับ
อยู่ไหมคะอยู่รีบมาเลยค่ะ
คุณตั้นครับ
มาเลยค่ะ
อยู่ครับ
มอบเลยนะคะเราจะทยอยมอบกันไปเรื่อยๆนะคะครบ10 วันเราจะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวลงไปจ่ายเงินข้างล่าง500 บาทนะฮะ เอาเล่น คนต่อไปนะฮะคุณสุดารัตน์ อินยงครับผมชื่อเล่นชื่อมิ้วครับ
มาเลยค่ะพี่ฮันค่ะ ปรบมือค่ะโอเค มาค่ะต่อไปเลยค่ะพี่ฮันค่ะ
คนนี้มาไหมครับ
คนนี้มายังเอ่ยคะคุณสุดารัตน์ อินยงค่ะ
คุณต่อไปครับคุณจันทวันสัจกุลครับชื่อเล่นชื่อติ๊กครับ
อ่ะ
คุณติ๊กครับอ๋อสุดารัตน์นะฮะ ครับผม
ค่ะ อีกคนนึงค่ะพี่ฮันค่ะ นะคะรอลุ้นกันก่อนนะคะยังไม่หมดนะคะรางวัลรอลุ้นกันก่อนนะคะมาต่อไปเลยค่ะพี่ฮันค่ะ
ครับ คุณ
ยากจังค่ะ คุณโบอีกแล้วปะคะ
ชื่อเล่นชื่อโบครับ
คุณโบอีก
กันลดาปะครับ ละกันลดา
ซ้ำหรือเปล่าคะถ้าซ้ำเราขอ
งั้นข้ามนะครับมีไหมครับไม่มี
ข้ามนะคะ ข้ามนะคะต่อไปเลยค่ะพี่ฮันค่ะ
คุณดวงกมลลิ้มภักดีครับผมชื่อเล่นชื่อคุณกากครับ
อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่อยู่เอาอยู่มาค่ะขึ้นมาเลยค่ะอยู่ขึ้นมาเลย
อยู่ไหมครับ โอเคครับ คนต่อไป ละพันลดาคุณโบครับคนเดิมครับ
ข้ามค่ะ
อะไรนะครับ ล้วงข้างล่างหน่อย
นะคะไม่ใช่หล่ออย่างเดียว
แม่มุกนี้ผ่านคำด้วย คุณ ทัพพรัตน์
ค่ะ ภัทรรัตน์ชวนชิมเล็กหรือเปล่าเอ่ย
ชื่อเล่นชื่อเล็กครับผม
คุณเล็กนะคะ
โอเคครับ เจอแล้วครับ
นะคะ
เหลือ2รางวัลสุดท้ายนะฮะ
นะคะ นะคะเรื่อยๆนะคะ ไม่สวยแต่มีโทรศัพท์นะคะ ครับ ต่อกันก่อนพี่คุณนี่ค่ะ
อีก 2 รางวัล
อีก 2 รางวัลนะคะ มาเลย
คุณอัญญาครับผม ชื่อเล่นชื่อออมครับ
อยู่ไหมคะมาเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
มาครับ
ตะกุยเวทีขึ้นมาค่ะคุณพี่รอเล่นค่ะ
และคนสุดท้ายครับคุณนันทิราสัจกุลครับผมชื่อเล่นชื่อคุณต่ายครับ
มาเลยค่ะมาเลยรีบมาเลยค่ะ สองคนมอบต่อกันเลย นะคะยิ้มหวานๆคนต่อ
กระเป๋าครับกระเป๋า รางวัลเป็นอันนี้ครับไม่ใช่ผมครับ ครับผมขอบคุณครับ มีกล้องไหมครับเดี๋ยวผมซื้อให้ครับ
นะคะเสร็จแล้วนะคะคิวต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงค่ะเปลี่ยนกล้องนิดนึงนะคะ
เราถ่ายไปหาคนดูไหมฮะจะได้เห็นบรรยากาศ
นะคะอยากเห็นด้วย
มา
หนึ่ง สองสาม
เอาเฮหน่อย1 2 3
สอง ขอบคุณมากค่ะงดงามมากนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับพี่ฮันเดอะสตาร์แฟน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครนะคะจะติดตามขอบคุณมากค่ะพี่ฮันค่ะ ใครนะคะอยากติดตามผลงานของพี่ฮันนะคะสามารถติดตามได้เลยนะคะ